สวัสดีครับ พบกับผมเอกบ้านสุขใจระยองนะครับ วันนี้ผมก็พามาชมบรรยากาศนะครับ อัปเดตการก่อสร้างโครงการณฐมนฮิลล์8นะครับ ตรงบริเวณชากกอไผ่นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้กับถนนเชิงเนินนะครับ เมื่อวานผมก็มีโอนไป1หลังนะครับ ผมวันนี้ก็มาบริการหลังการขายให้ลูกค้าก็คือมาขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟให้นะครับ ตรงนี้นะครับบ้านด้านหลังผมนะครับกำลังอยู่ในการก่อสร้างนะครับ ประมาณ 70% แล้ว นะครับเป็นบ้านขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับจอดรถได้ 2 คัน พื้นที่มากกว่า 70 ตารางวานะครับ ตรงนี้นะฮะเหลืออีกไม่กี่หลังแล้วนะครับ ก็จะปิดสำหรับโครงการณฐมนฮิลล์ชากกอไผ่นะครับ แล้วก็เตรียมพบกับ ณฐมนฮิลล์หนองค้อนะครับผมเป็นโครงการที่ถัดไปนะครับผมที่กำลังจะขึ้นนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะหากคุณลูกค้าสนใจท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหาบ้านนะครับ บ้านเดี่ยวดีๆนะครับ ทั้งในเขตบ้านค่าย ตาขันหน้าตาขวัญ บ้านแรงบ้านดอนนะครับผมหรือในเขตอื่นๆของระยองนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสนใจบ้านหลังไหนในเพจนะฮะหรือว่าลูกค้าติดปัญหาติดขัดอะไรนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ จะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ inbox เข้ามาคุยกันหรือโทรเข้ามาคุยก็ได้นะครับผม มีบ้านให้คุณลูกค้าได้เลือกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอกบ้านสุขใจระยองขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ